สวัสดีครับผมอยู่กับเก่ง พี ซี Gamer และนี่คือ Become A Legend อี พี ที่หกนะครับเล่นเป็นผู้รักษาประตูครับผมเกมนี้เจอกับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็เพื่อนๆถามว่าทำไมไม่กดย้ายทีมสักทีครับก็มันยังย้ายไม่ได้นะฮะเราเพิ่งมาอยู่ <laughs> ก็ยังไม่ย้ายครับเริ่มเริ่มสนุกกับการอยู่ มิดเดิลสโบรนะครับผมก็ตลาดนักเตะมันยังไม่เปิดให้เราส่งคำร้องนะครับขอย้ายทีมมันก็ยังไม่ได้ครับเกมนี้ก็ต้องเต็มที่กับ เซาท์แฮมป์ตันก่อน ซึ่งผมมีรายชื่อเป็นตัวจริงด้วยนะฮะฉะนั้นก็ไปลุยกันเลยครับผม ก็ขออภัยที่ห่างหายไปสองวันนะครับว่ามีภารกิจงานเยอะมากนะครับพิษจากการหยุดไปห้าวันนะครับ โอเคเกมนี้มาเต็มที่กับเซาท์แฮมป์ตันก่อนที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมหน้านะครับ โอเคครับลุยๆไปเพื่อนๆสู้ๆเราก็จะดูเขาเล่นไปก่อนครับยังไม่โฟกัสที่ตัวเองนะ กดปุ่มวงกลมฮะมันก็จะ ยืน ตำแหน่งที่ เดี๋ยวดูเพื่อนเราก่อนดีกว่าว่าจะชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ไหมศักยภาพเราน่าจะดีกว่านะเราดูจากความสามารถของทีมนะฮะ มาแล้วครับทาดิส เขามาดีกว่านะดูดีกว่าเลยเนี่ยเอาแล้ว ทั้งทั้ง <laughs> ไปอยู่ออกนอกกรอบเขตโทษมากไม่ได้นะครับต้องขยับตำแหน่งให้ดีครับ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยใกล้ประตูแล้วนั่นนั่นไง รับครับรับครับใจเย็นครับ มันต้องนิ่งมันต้องนิ่งมันทำได้อยู่แล้ว เอาคว้างไปไม่ดีอีก ได้ไหมโอเคดูต่อไปตรงนี้ โอ้โหโดนโยชิดะแม่หัวลงไปครับได้เร็วทันทีครับเอา ด้านซ้ายมีอยู่เน้นบอลโยนดีกว่า ส่งไปสิส่งไปสิอ่าดีมาก ยิงได้ยิงเลยนะ ยิงโอ้ติดยิงโอ้โห แปะออกเฉยเลย ถ้าหนึ่งศูนย์นี่พอพอโล่งใจหน่อยฮะ โอ้ไม่เป็นไรครับดีมากดีมาก อืมสู้ต่อไปครับ โยชิดะไม่ให้มา เคซี่เข้าไปหน่อยครับ เข้าไปหน่อยเพื่อนๆอย่าให้เขาบุกมาเราก็ดูตำแหน่งของเราไว้ขึ้นไปช่วยเพื่อนดีกว่าทำเกมลุกนะ ออกมาประมาณนี้ เอาเลยครับดีมากสั่งโยนเลยครับแบบนี้เปิดใส่แล้วบอมลูกโมงยิงครับโอ้โห โอ้ยังไม่ได้ลูกแรกสักทีครับโอ้เพื่อนเอ้ย เล็กๆไม่อีกแล้วไม่แล้วคติประจำใจเล็กๆไม่ใหญ่ๆยิงเนี่ยไม่อีกแล้ว <laughs> โอ้ยิงหน่อยเถอะครับแหมสู้ๆหน่อยเพื่อน อี พี หกแล้วเนี่ย เดี๋ยว อี พี โด อี พี สามสิบก็ต้องไปลุยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเรามีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ต้องรอให้โรนลโดหายไม่รู้ว่า แต้มที่ทำไล่จี้บาซ่ามามันจะหายไปคืนหรือเปล่านะครับในวันที่เราเจ็บนะฮะ ดีมากเปิดไป สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย โอ้โหครองบอลดีมาก มาต่อครับซาเซนตันโรดริเกสให้มาตรงกลางทาดิส ดูตัวเราดีกว่าครับแบบนี้เริ่มไม่ดีแล้วสถานการณ์ จังหวะบอลอยู่ประมาณเลยครึ่งมา ขอบอลได้นะครับแบบนี้ขอได้ให้ส่งมาให้เราครับไม่จะได้ไม่ออก เราเสื้อแดงครับให้เพื่อนไป โอเค ไม่เข้าก็จะช่วยเพื่อนหน่อยนะฮะ เป็นข้างไปบ้างครับทางขวาโอเคขึ้นเร็วไป สู้หน่อยสู้หน่อย นี่ตรงกลางพักบอลดีนะถือว่าโอเคเลยทะลุช่องไปครับ โอ้เล่นเร็วครับแล้วส่งไปไม่หลุดทั้งหลุดนี่เป็นเรื่องครับ โอ้นิดเดียวเว้ย ทุ่มให้เพื่อนใจเย็นตรงกลางอย่าเซอร์ครับ เข้าบอลเข้าบอลไล่บอลหน่อย บีบบอลบีบบอลบีบพื้นที่บีบพื้นที่โอ้โหสั่งบีบแล้วแม่บีบช้าครับ โอ้ยังไม่ได้ประตูแรกครับไหนต้องต้องชนะเกมนี้ให้ได้ครับ เข้าไปสิเพื่อนเข้าไปเลยไม่ต้องกลัว ถอยมาอยู่ตำแหน่งเราดีกว่านะ พยายามวิ่งดูตำแหน่งตัวเองตลอดเวลานะครับ แย่งไปเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใจเย็น เล่นไปสิเล่นไปสิ บทบาทบทบาทก็น้อยอยู่ครับผู้รักษาประตูก็อย่างว่านะครับ ตามไปดูเพื่อนหน่อยดีมากโอเค โยนได้ไหม โอ้โหโยนไม่ได้ติดด้วย โยชิดะ โอ้โหเข้าบอลดีๆหน่อยครับเพื่อนจ๋า โอ้โห จะทำยังไงล่ะครับหลุดมาแบบนี้ โอ้ผมก็พยายามแล้วฮะ โอ้พอเขาหลุดมาครับดูดูเขาจ่าย เจอเซาแธมป์ตันนำแล้วด้วย โอ้โหไม่คิดจะชนะใครเลยครับแบบนี้ออกมาแล้วก็บังเราก็ชิปสบายสิครับ คือถ้าเขายิงเรียกจะเข้าชิปก็เข้าฮะมันพอๆกันนะเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดูแล้วฮะหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหกดดันเลยเกมนี้จะกลับมาได้ไหมเนี่ย ต้องขึ้นไปยิงเองแล้วมั้งนี่ผมว่า มาอีกแล้วเล่นดีด้วยตอนนี้ โอ้โหเบียดไม่ล้มฮะ ดีมากไปตามไปสู้ไป ขอสร้างไปครับเก็บได้ ยิงแบบนี้โอ้ดีมากเพื่อนดีมากสุดยอดเลยโอ้โหตีเสมอครับหนึ่งหนึ่งครับ โอ้ลูกนี้พักอกแล้วยิงเข้าไปครับโอ้โหกลับมาได้ครับขอบคุณครับ โอ้โหดีมากดีมาก สู้ต่อไปยังยังมีความหวังอยู่เกมนี้เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ ให้พลิกนำสองหนึ่งได้ยิ่งดีครับ สู้ๆไปคาเซเบียดไปครับเบียดแย่งไปไล่ประกบตั้งแต่แดนนี้เลยแหละ เข้าบอลเร็วเข้าบอลเร็ว เข้าบอลเร็วครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือ skill speed มันก็ยังไม่มากนะเวลาออกไปตัดบอลก็จะช้าครับ ไล่บอลคู่ครับไล่บอลคู่ไปเลยครับ มาแล้วไปเป็นตาเรามั่ง ไปนู้นไปนู้น ดี ไปไปครับ ข้างๆมีอยู่ ดีกลับมา โอ้โหชิ่งเร็วนะครับชิ่งดีแต่ว่า บางทีก็มีขึ้นหน้าเลยนะเพื่อนๆเราเนี่ยโอ้โหจบครึ่งแรกเสมอหนึ่งหนึ่งครับ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวครับลูกแรกโดนงัดข้ามเฉยเลยคือเขาจะยิงเลียดก็ได้จะงัดข้ามก็ได้ลูกนั้นมันจนปัญญานะฮะหลุดมาแบบนั้น เอาแล้วเอาแล้ว ดูตัวเองดีกว่า ไปเพื่อนๆไป ดีมากไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปก่อน โอ้ให้มายิ้มได้ดีมากรอโยนสิ โอ้โหยิงได้ไหม โอ้โหถ้ามาเข้าทางนี่ได้ยิงได้ลุ้นเลยนะฮะเมื่อสักครู่ เข้าเข้าหลุมเลยฮะ เสียบได้เป็นเสียบเพื่อน โอ้โหมาเดียวๆเลยครับ แล้วเขาทะลุช่องมาหลุดเลยนะเนี่ย มองเห็นไหมมองไม่เห็นด้วยมาแล้วตรงนี้เขาต้องเปิดมาแบบนี้ครับแล้ว เรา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  เราโอ้โหยังดีที่นิ่งพอครับ ถ้าออกไปปิดมุมเมื่อกี้อาจจะโดนได้ มาอีกแล้วโอ้โหโล่งเลยครับแบบนี้ดูจังหวะตัดบอลให้ดีครับ ชอบทะลุช่องมาแล้วหลุดอืมนี่ไงออกไปคว้าไว้ก่อนดีมาก ไปเพื่อนไปด้านข้างด้านข้างทุ่มเร็ว ดีดให้เลยครับ นู่นตรงนู้น โอ้โห ไม่ทันใจเลยครับเพื่อนร่วมทีม ไป เลี้ยงไปครับเลี้ยงไป เปิดไปติดแฉลบเราได้ไหมกลับคืนดีกว่า เสี่ยงครับเสี่ยงเกินไป ต้องให้กูไปทะลุช่องให้นะเมื่อสักเมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็น playmaker นี่สุดยอดและจ่ายบอลเมื่อสักครู่ ดีมากจอดด้านข้างครับ ดีครับแบบนี้แทงแรงไปหรือเปล่าเพื่อนโอ้โห เปลี่ยนตัวเลยครับ เดเปน่าลงมาลุ้นทำประตูครับ เกมต่อไปถ้าเล่นอย่างนี้เจอกับแมนยูนี่ยากเลยนะ ชอบเสมออีกแล้วแหมไม่ไม่ไม่เน้นชัยชนะหรือเปล่าเนี่ย โคเซ่ฟันเต้ด้วยโอ้โหของหลังโปรตุเกสฮะคนนี้ วางยาวให้พักอกได้ไหม ตัดได้เกือบไป โอ้โห เข้าบอลดีๆครับโอ้โหหลุดมาแล้วซ้อนสองซ้อนสอง ใจเย็นเพื่อนชิงดีๆมาตรงกลางไป เป็นข้างก็ได้นะ ดีมากเล่นกันสองคนแหละแกแหละกองหน้าไว้ใจแก ดีมากเปิดเร็วทันที โมงให้เลยเหรอโอ้โหถึงด้วยถึงด้วย จิ้มได้โอ้โหยิงสักลูกหนึ่งจะขอบคุณมาก เอาแล้ว กดดันเข้าไป กดดันกดดัน <laughs> โอ้เราอยู่ตรงไหนครับเราอยู่ตรงไหนเนี่ยมาแล้วต้องระวังลูกเขาเปิดมาแล้วเขายกไม้ยกมือแล้วเนี่ย ดีมาก ส่งไปสิ โอ้โห ตายด้านข้าง ดีมากชิงชิงเหลวตอกส้นสวย สวยมากเพื่อน โอ้โหถ้านายยิงได้ยิงเลยนะเว้ย จิ้มได้สั่งยิงสั่งยิงสั่งยิง โอ้โหยิงอะไรอย่างนั้น โอ้โหส่งอะไรแบบนี้ ตายละ เบียดไว้เบียดไว้เบียดแซะไว้เบียดแซะไว้ แซะไว้ ส่งไปข้างหน้าเลยทะลุช่องให้ ยิงยิง ยิงโอ้โหโอ้โห แหม แหม <laughs> โอ้ จัดการเขาหน่อยเถอะสาวเทมตันนะเว้ย ดีมากกดเข้าบอลให้มันถูกจังหวะ ต้องเอาให้ได้ครับโอ้โหได้ฟาวครับจังหวะนี้เราฟาวหรือเขาฟาว โอ้ย่ำไปที่เท้าครับแหมนุนย่ำแรงนะ มีเวลาอยู่ขออีกขออีกหนึ่งลูกสองหนึ่งแล้วกัน ตามดูเพื่อนครับตามดูเพื่อนหน่อย ดีมาก อะไรเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นกิ๊กก๊อกมาก โอ้มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ทางขวา โอ้โหสไลด์ตัดสินใจดีมากเตะไปก่อนโอ้เตะทิ้งไม่ดีครับ ลุ้นเพื่อนลุ้นเพื่อนไม่ได้ลุ้นเตงเลยฮะ เกมหน้าเจอกับแมนยูนี่เดี๋ยวรู้ใครหมูใครจ่า ดี เค อาร์ กับผมเนี่ย อ้าวมาแล้วครับสวยละ โอ้ โอ้โห ผมพุ่งแล้วฮะเมื่อกี้ก็คือไม่ไม่ทันแล้วแหละจังหวะพุ่งครับดูจังหวะเขาเปิดมาแล้ว โอ้ดูครับเขายิงแล้วพุ่งแล้วพุ่งเร็วด้วยนะ โอ้ยังดีครับไม่เสียประตูครับ โอ้สุดยอดเกมนี้แมนทำอะไรเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้ สู้หน่อยเดี๋ยวต้องขึ้นไปยิงเองหรือเปล่าวะเนี่ย อีกสี่นาที สู้หน่อยเพื่อน สู้น้อย ปล่อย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  ออกไปออกไปตะคุบไม่ทัน โอ้โห เขาเปลี่ยนกองหลังหรือเปล่าวะเนี่ย เตะไปให้แล้วกันตรงกลางนี่แหละบอมไปบอมสู้เขาได้ไหมดีดีเลี้ยงไปใจเย็น ใจเย็นเลี้ยงไปยิงได้ยิงนะเพื่อน ยิงสิสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้โห โอ้โห โอ้ โห โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพื่อน นายทำได้ <laughs> ไม่มาดูลูกนี้ครับ โอ้อันนี้กดแบบว่าเข้าแย่งบอลนะครับแล้วก็ให้เขาคล้องไว้ก่อนนะครับพอได้จังหวะเขาจ่ายซื้อช่องให้เพื่อนเลยก็สั่งยิงเลยครับผมโอ้มันยิงซ้ายแน่นอนมากครับ สุดยอดครับสุดยอดสองประตูต่อหนึ่งครับมาผมจะถ่วงเวลาเองครับ ขอให้เราได้บอลแล้วกันแย่งบอลให้ได้แย่งบอลให้ได้เดี๋ยวผมพาถ่วงเวลาเพื่อน ต้องเพื่อสามแต้มครับก่อนจะเจอกับแมนยูสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับ อย่าอย่าเขาสั่งลูกแล้วเว้ยเอออย่าเว้ยเข้าบอลครับเฮ้ยดูที่ตัวเราครับดูที่ตัวเราอย่าไปดูที่ตัวเขา อย่านะช่วงทดแล้ว เสียบมันฆ่ามัน ฆ่ามันโอเคจบแล้วจบแล้วเกมนี้ ใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนผมเล่นครับต้องใช้ให้คุ้มอะใช้ให้คุ้ม โอเคครับเดี๋ยวผมไปเองครับแบบนี้ ผมไปเองครับแบบนี้ผมชอบ สมญาโรนัลโดเก่าครับ สมญาโรนัลโดเก่าครับ <laughs> โอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับเก็บสามแต้มสำคัญไปได้ครับผม จับเซาท์แฮมป์ตันครับเกมหน้าจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โอ้โหขอบคุณครับผมแม่ ขยับตำแหน่งขึ้นมานะครับอยู่ที่สิบครับตอนนี้ครับ โอ้โหครับสุดยอดครับ เกมต่อไปนี่แหละครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำคัญมากๆ เราก็ต้องใจเย็นนะครับ เล่นกับเพื่อนเราต้องอไม่ประมาทกับแมนยูเรามีชื่อได้ลงต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ยึดตัวจริงได้แล้วโชว์ฟอร์มดีครับอย่างเงี้ยครับโชว์ฟอร์มดีก็ตัวจงตัวจริง <laughs> ไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่ เจ็ด นะครับผมเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถูกใจอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนวันนี้ครับ อี พี ที่ เจ็ด เล่นเป็นผู้รักษาประตูเจอกับแมนยูครับผมสำหรับ อี พี ลาไปก่อนสวัสดีครับ